ทำงานอยู่ประเทศอิสราเอล เดือนหนึ่งต้องเก็บเงินไว้ใช้จักบาท คลิปนี้มีรายละเอียดซื้อของอาหารสดและของตามรถช็อปนะครับเนาะสวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับลุงศรีฟาร์มเมอร์นะครับเนาะมื้อนี้ครับสิมาเว้าเรื่องอ่าการซื้อของการเก็บเงินไว้ใช้ในประเทศอิสราเอลจักบาทต่อเดือนค่อยจะพอนะครับเนาะแล้วก็มีรายละเอียดซื้อของมีจำนวนถ้าอยู่คนเดียวนี่ครับ ต้องซื้อจากโลของหมูหมากาไก่แล้วก็ของแห้งหมูเครื่องปรุงนะครับเนาะพี่น้องมาเริ่มฟังกันครับผมก่อนที่ไปฟังก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเนาะครับผมครับผมวันนี้ก็จะเป็นของสดเป็นหมูครับ หมูนี่ที่ผมซื้อนี่ช่วงขามันช่วงขาบนมันนะครับสะโพกมันว่ะก็โลละสามสิบเก้านะครับเนาะเดือนหนึ่งก็ซื้อซื้ออยู่ประมาณสามโลนะครับเนาะโลละสามสิบเก้าก็สามโลก็จะเป็นร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับเนาะต่อมาเนื้องัวนะครับเนาะซื้อโลหนึ่งครับโลละห้าสิบสามเชคครับแล้วก็น่องไก่สองโลยี่สิบห้าครับซื้อจากสี่โลครับผมก็จะเป็นห้าสิบนะครับเนาะแล้วก็เป็นปีกไก่สิบสองนะครับเนาะก็ซื้อสี่โลก็จะเป็นสี่สิบแปดเชคนะครับเนาะแล้วก็ปลานิลครับปลานิลโลละสามสิบสองครับซื้อจากสามโลนะครับเนาะซื้อจากสามโลก็เก้าสิบหกครับแล้วก็กระเทียมนะครับเนาะกระเทียมผมไปซื้ออยู่ตลาดสดนะครับเนาะอันนี้ก็กระเทียมโลละยี่สิบแปดครับซื้อจากโลหนึ่งครับยี่สิบแปดเชคครับผมอันนี้คือของที่เขาไปซื้ออยู่ในตลาดหรือของสดจังซี่นะครับของสดเพราะว่าที่ผมไปซื้อนี่มันเป็นร้านรัสเซียนะครับเนาะมันมันก็จะมีมีหมูมีไก่ครับผมเลือกได้นะครับเนาะไปที่นี่ผมก็จะส่วนมากผมก็จะไปซื้อแค่หมูกับเนื้อกับไก่อยู่ในเมืองของหมูผักหมูหยังนี่ผมสิบ่มาเพราะว่าผมไปซื้ออยู่ในหมู่บ้านเพราะว่าในหมู่บ้านมันมีร้านขายอยู่ครับเพราะว่าของมันหลายครับผมมาเบิ่งซื้อของช็อปในหมู่บ้านนะครับเนาะก็สิมีน้ำโค้กนะครับเนาะสองขวดขวดละแปดสิบเก้าเช็คนะครับเนาะแล้วก็จะมีอ่าต้นหอมผักชีผักหอมป้อมนี่ใบกะเพรานี่มันก็สิอยู่ประมาณถุงละหรือกล่องละอ่าสามถึงห้าห้าเช็คนะครับนี่ก็ซื้อต่อเดือนอยู่ประมาณสองรอบยี่สิบห้าเช็คนะครับเนาะแล้วแตงกะหล่ำหอมหัวแดงนะครับเนาะแล้วก็ก็จะเป็นเงินอยู่ประมาณสามสิบเช็คนะครับเนาะอ่าอยู่ในเดือนหนึ่งก็จะซื้ออยู่ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีซื้อไอติมนะครับเนาะไอติมหมูเป็นกล้วยหมูว้อนี่ครับอ่าประมาณแท่งละเก้าเช็คครับอ่าสี่อาทิตย์ก็สามสิบสามสิบหกเช็คสำหรับหน้าร้อนนะครับเนาะ อันนี้ของในหมู่บ้านครับสิมีซื้อแค่นี้เนาะครับเนาะรถช็อปมาที่นี่ครับสำหรับคนที่ ไปใหม่ๆนะครับเนาะสิเอาของรถช็อปไปเท่าใดนะครับเนาะ มาใหม่ๆก็บ่ต้องเอาไว้หลายนะครับพี่น้องก็คือเอาไว้ประมาณอย่างละอย่างละอันก็พอ กับผมจังพริกพริกเม็ดนี่ครับพริกแห้งนี่ครับ ถุงละสิบเอาไว้ถุงหนึ่งชูรสนี่ยี่สิบเอาไว้ห่อหนึ่ง น้ำปลาไว้จักขวดหนึ่งก็ได้ครับ ขวดละสิบสองนะครับเนาะแล้วก็รสดีเอาไว้จักถุงใหญ่หนึ่งครับยี่สิบห้าเช็คนะครับเนาะใบมะกรูดก็เอาไว้จัก ห่อหนึ่งกับเจ็ดแปดเช็คนะครับเนาะ มาม่าเอาไว้จักกล่องหนึ่งก็ได้ครับ มาม่าสำหรับคนที่มาใหม่ก็กินมาม่าก็ได้นะครับเนาะกับกล่องละสี่สิบห้าเช็คนะครับเนาะแล้วก็มีซอสหอยซอสหอยถือแน่ก็สิบห้า สิบห้าเช็คขวดหนึ่งแล้วก็ ซอสฝาเขียว สิบหกเช็คนะครับเนาะแล้วก็มีเบียร์อีกลังหนึ่งก็ร้อยยี่สิบสี่เช็คนะครับเนาะแล้วก็ ก็ไม่ไม่ก็จะต้องซื้อบัตรเติมเงินน้ำครับบัตรเติมเงินนี่ก็เงินร้อยห้าสิบครับต่อเดือนนะครับเนาะก็ลองเบิ่งครับผมสำหรับผมเอาไว้ใส่อยู่เดือนละพันห้าครับก็เดือนหนึงก็ บวกลบคูณหารแล้วก็ประมาณพันหนึ่งต่อเดือนนะครับเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าก็นี่ก็จะซื้อหลายแน่จักน้อยนะครับเนาะกินได้เรื่อยๆเก่าครับเดือนนี้ซื้อหลายเดือนหน้าซื้อน้อยแบบนี้ครับก็ประมาณนี้เนาะครับผมว่าคลิปนี้ ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ